ปัญหาการละเมิดสิทธิแรงงานข้ามชาติ ดังที่กล่าวมาแล้วว่าประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศจึงทำให้ประชาชนของประเทศเพื่อนบ้านบางส่วนเช่น สหภาพพม่า ราชอาณาจักรกัมพูชาพยายามเดินทางเข้ามาประกอบอาชีพในประเทศไทยทั้งที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายและลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย โดยอาชีพส่วนใหญ่ที่แรงงานเหล่านี้เข้ามาทำคือ งานประมงทะเล งานเกี่ยวเนื่องกับการประมงทำงานในโรงงานผลิตอาหารทะเลแช่แข็งอาทิ แกะกุ้ง ลอกหนังปลาหมึกทำงานในโรงงานปลาป่นที่ใช้เป็น หนังสัตว์ ทำงานในโรงงานน้ำปลา ทำงานในโรงงานอาหารทะเลตากแห้ง ทำงานเกษตรเช่นกรีดยางในสวนยาง งานก่อสร้างงานบริหารเป็นต้น ชาวต่างชาติบางส่วนที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายก็ได้สร้างปัญหาต่อความมั่นคงของสังคมโดยรวมและประเทศชาติ เช่น อาชญากรรม ปัญหาโรคระบาด เป็นต้นด้วยเหตุนี้ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศไทยปลายทางรับแรงงานต่างชาติเหล่านี้เข้ามาทำงานจึงพยายามควบคุมแรงงานดังกล่าวให้มีจำนวนจำกัด เพื่อต้องการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยกำหนดยุทธศาสตร์บริหารจัดการแรงงานต่างด้าวระบบขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2547 คือให้นายจ้างนำแรงงานที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายมาจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวให้เข้าสู่ระบบการจ้างแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย แนวทางการแก้ปัญหา 1. นโยบายการจดทะเบียนแรงงานต่างชาติควรจะมีการเปิดโอกาสให้จดทะเบียนได้ตลอดทั้งปีเพื่อสอดรับการหมุนเวียนแรงงานตามความต้องการการแรงงานในตลาด 2. ภาครัฐก็ต้องมีการกำจัดการกลไกการคุ้มครองสิทธิแรงงานตามกฎหมายที่แรงงานสามารถเข้าถึงได้จริง เช่นมีมาตรการลงโทษที่ชัดเจนในกรณีที่นายจ้างยึดบัตรประจำตัวของแรงงานต่างชาติไว้เป็นต้น 3. สร้างการมีส่วนร่วมของแรงงานและฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยจะต้องมีตัวแทนของแรงงานไทยและแรงงานต่างชาติในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแรงงานต่างชาติในทุกระดับ เพื่อให้นโยบายที่มีมุมมองที่หลากหลายและสอดคล้องกับความเป็นจริงที่สุด การแก้ปัญหาแรงงานข้ามชาตินั้นต้องใช้เวลาและความร่วมมือจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศต้นทางของแรงงานเหล่านั้น ดังนั้นประเทศไทยจึงต้องส่งเสริมให้ประเทศเพื่อนบ้านเหล่านั้นมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อจะได้ไม่ต้องเข้ามาหางานในประเทศไทย ถือเป็นการป้องกันลักลอบเข้ามาเป็นแรงงานผิดกฎหมายได้ดีที่สุด และอาจจะทำให้ปัญหาแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายในประเทศไทยลดน้อยลงได้